สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสกลนครนะคะเป็นครั้งที่สองนะคะ วันนี้ก็มารอรับนะคะหลานสาวของพี่คำพานะคะที่อยู่กทมเนาะ เรามาถึงที่นี่นะคะก็ 5:40 นะคะเหลืออีก20 นาทีนะคะเดี๋ยวรอเครื่องมาลงนะคะเดี๋ยวก็จะไปส่งที่พังโคนนะคะ นี่แหละเราก็รู้จักกันนะ FC อะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วยกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่คำพานะคะที่ เคยนะคะ สนับสนุนนะคะกาแฟแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ส่งมาที่กกอกส่งมาที่โคกหนองนานะคะ แกก็คือผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ แม่ออฟก็เลยมาถึงสนามบินแล้วค่ะเดี๋ยวก็รอน้องเขาลงเครื่องนะคะ แต่ว่าหนาวมากทั้งหนาวทั้งลมเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวรออีกไม่เกินประมาณ15 นาทีนะคะ นี่นะคะมาลงแล้วนะคะ รออีกแป๊บนะคะเดี๋ยวเราก็รอน้อง พี่พ่อใส่เสื้อลายเนาะ
ขาวปึ๊ดเลย
ขาวปึ๊ดเลยพ่อนิ่ม นี่นะคะภาษาอะไรครบหมดเลย เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ ดูนะที่เพื่อนส่งภาพมาให้ น้องก็ใส่เสื้อสีแดงสีอะไรอะ หนาวมาก มาถึงแล้ว เราก็เดินทางกลับนะคะ แถวนี้อยู่ไหนพ่อนี่ พังโคนบ่
ไก่ย่าง
ไก่ย่างพังโคนนะคะมีทั้งลาบทั้งอะไรเยอะแยะเลย
เขายังมาสู่ลูกเต้า
ก็ส่งนะคะหลานสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่โรงพยาบาล พังโคนนะคะ เพราะว่าต้องรอเนาะคุณหมอมา3 ทุ่มนะคะรอถามอาการกับคุณหมอส่วนเราก็ต้องเดินทางกลับกกอกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าจะไปจำปาดงก็ สูสีใช่ไหมพ่อ จำปาดงกับกกอกก็สูสีนะคะถึงพังโคนแล้วแต่เราก็จะกลับกกอกค่ะเพราะว่ายังมีงานที่ยังค้างไว้เยอะเลยค่ะนะคะ ดีที่แวะซื้อกับข้าวเรียบร้อยนะคะ ซื้อน่องไก่ น่องไก่ทอด น่องไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดเขย่า รถพ่วงอ้อย แถวนี้ก็จะขายนะคะ เนื้อ พวกเนื้อ พวกลาบ พวกอะไรต่างๆ พังโคนนี่มีที่ซื้ออาหารเยอะเลยนะคะ ถ้าบ้านแกก็อยู่แถวนี้แหละ ห่างจากโรงพยาบาลประมาณ 6-7 โลใช่ไหมพ่อ
โอ้ ไกลเนอะ
เออ ก็ยังดีเนาะ ยังใกล้ รับที่สนามบินก็ตรงมาที่โรงพยาบาลเลยนะคะ เราใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ประมาณจากสนามบินมานี่บ่
ใช่
40 กว่านาที
อ๋อ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ตีต่ำไว้นะนี่
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้รีบนะคะ
ไม่รีบแต่ไม่ให้แกแซง
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านไร่นะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ มาจากพังโคน เดี๋ยวเราก็จะทานข้าวกันแล้วก็ขึ้นนอนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต้องไปกรีดยางตามเคยนะคะ นี่ลมหนาวก็มาแล้ว โอ้ย เย็นมากเลยค่ะนะคะ ดึกแล้วนะคะ ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้คุณตานะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ขอให้หายไวๆ นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวก็คงจะไปทานข้าวนะคะ วันนี้ก็ซื้อน่องไก่นะคะ มาฝากลูกๆ ด้วย สองกล่อง ลูกชายก็นึ่งข้าวสุกเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ